ถ่ายรูปก็เชิญนะครับใครที่จะมอบ ของเล็กๆน้อยๆเป็นขวัญและกำลังใจให้พี่น้องเสื้อสูทเราที่ตากตามทำงานจนประสบความสำเร็จขึ้นตำแหน่งมานะครับเรียนเชิญนะครับ ในวันนี้ยังไม่หมดเท่านี้นะเรายังมีเพชร เม็ดที่15นะครับ หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าคนนั้นหรือเปล่าและแล้วก็ได้ ผุดออกมาจนได้นะฮะเพชรเม็ดที่15นะก็ต้องขอเสียง ปรบมือนะครับให้กับท่านประธานบริหารเรานะครับท่านพลเอกวรวิทย์พิบูลสินนะครับขอเรียนเชิญครับ
แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสานกระเซ็น ก็คิดแล้วคงจะขอไปเป็นอย่างหวัง จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่
เขาเรียกว่าเป็นเพชร เม็ดที่15นะฮะแล้วก็ เป็นเพชรหลายๆคนเรียกเขาว่าเป็นแม่แต่ก่อนยังไม่เป็นเพชรเนาะ เขาก็จะเรียกฉายาว่าเป็นป้า <laughs> ฉายาเขาคือป้าไก่ย่างนะโอ้หลายคนเฝ้าจับตามองจากอดีตแม่ค้าขายไก่ย่างส้มตำสวนสยามนะฮะปัจจุบันประสบความสำเร็จนะครับแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เขารอคอยนะครับขึ้นตำแหน่งเพชรนะครับขอเสียงปรบมือให้กับเพชรนิธาวันแดงประเสริฐครับเชิญครับ
ตะเกียกตะกาย แม้จะล้ม ก็คิดจะคลานเหงื่อจะแสนกระเซ็น
จากอดีตแม่ค้าขาย ส้มตำนะฮะ
ก็คิดแล้วคงจะขอไปเป็นอย่างหวัง
วันนี้เป็นเพชรแล้วนะครับ ไม่ได้เป็นอุปสรรคกับเธอเลยนะฮะ
จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทนจะไปเป็นคนยิ่งใหญ่
นี่ นะฮะ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ประสบความสำเร็จได้นะครับ
คนกันไป พากันไป
ใครก็เรียก
หนทาง
ป้าไก่ย่างวันนี้สำเร็จแล้วเดี๋ยวอยากให้ทุกท่านนะครับเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับเดี๋ยวส่งพลังให้คุณแม่นิธาวันนะครับด้วยคำว่าคุณทำได้3ครั้งนะครับพร้อมไม่พร้อมครับ
อยากจะดัง จะต้องไป ยังในใจ
พร้อมไม่พร้อมครับ3 4คุณทำได้คุณทำได้ เอาละครับขอบคุณมากครับเชิญนะฮะกำลังใจทุกกำลังใจนะครับที่ร่วมแสดงความยินดีเชิญบนเวทีครับเชิญเลยครับ นี่นะฮะ
แม้จะล้ม
เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจนะครับ
ก็คิดจะคลานเหงื่อจะสาดกระเซ็น
นะฮะ
พอคิดแล้วคุ้ม จะขอไปเป็นดังหวัง จะร้อน จะไปเป็นคนยิ่งใหญ่ ก็คนกันไป
เพชรที่ 15 นะครับ
พากันไป
เชิญด้านหน้า
หนทาง
ด้านหน้าครับเชิญด้านหน้า ถ่ายรูปร่วมกันทางด้านหน้านะฮะ
แม้จะล้ม
ตอนนี้เรามีเพชรที่อายุมากที่สุดแล้วนะฮะ
ก็คิดจะคลานเมื่อจะสั่นจะสั่น
ปีแล้วนะฮะ
แต่ก็คิดแล้วคง
มาแล้ว 9 ปี 8 เดือน
จะขอไปเป็นอย่างวัน
เดี๋ยวเราจะขอถ่ายรูปนะครับ
จะร้อนหรือหนาวก็พร้อมจะทน
เพชร จาก SD นะครับแล้วก็เพชรทุกเม็ดนะครับคู่กับเพชรนิภาวันนะฮะขออนุญาตนะครับ
จะไปเป็นคน ยิ่งใหญ่ คนกันไป
ซึ่งตำแหน่งที่ต่อจากเพชรก็คือตำแหน่ง SD นะฮะซึ่งตอนนี้
พากันไปหนทา
มีเพียงหนึ่งเดียวหรือผู้เดียวนะครับเราลองซ้อมเรียกชื่อตัวเองเป็น
ง
SD ไว้ก่อนนะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปนะครับอีกครั้งหนึ่งครับ
อยากจะดัง คงจะต้องไป ในใจมีความสว่าง ยอมทำทุกทาง ตะเกียกตะกาย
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 ตะเกียกตะกาย